สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับผม วันนี้เราพาพี่พาน้องนะครับ ผมมารับชมหมูป่าลูกผสมนะครับ ผม เป็นสายป่ากับสายเหมยซานผสมกันนะครับ ผมแล้วก็หมูดำภูพานนะครับเนาะ อันนี้เขาก็เลี้ยงไว้นะครับ เพื่อจะให้เขาใหญ่เจริญเติบโตแล้วก็ผสมพันธุ์กันนะครับเนาะ เขาจะเอาหมูป่านะครับ ลูกครึ่งเหมยซานนะครับ ผม ผสมกับดำภูพานนะครับ ผมแล้วก็จะเอาดำภูพานเนี่ยผสมกับ ปลาเหมยนะครับ ผม เพื่อเขาจะให้ลูกดกนะครับ ผมอ่าเพื่อเขาจะให้ลูกดกและร่างกายแข็งแรงนะครับเดี๋ยวเขาใหญ่อายุประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับเขาจะทำการกั้นคอกนะครับ ผมกั้นคอกคือ เอา ลูกผสมเหมยกับดำภูพานนะครับ ผสมพันธุ์กันนะครับ ผม แล้วก็ ตัวผู้เป็นป้าเหมยผสมกับตัวแม่ดำภูพานเหมือนเดิมนะครับเนาะเขาจะพัฒนาสายพันธุ์เรื่อยๆนะครับ ผม อ่า หมูของเขาก็อยู่ที่ อำเภอเพ็ญนะครับบ้านนาศรีนวลอำเภอเพ็ญตำบลโคกกลางจังหวัดอุดรธานีครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นข้อของเครือข่ายของไร่ดวงดาวนะครับเนาะ หมูตัวแม่นะครับ ผมอ่าตัวแม่ที่ไล่อยู่นี่นะครับก็เปก็ได้มาจาก คอกของไร่ดวงดาวนะครับเนาะ เป็นป้าเหมยนะครับลูกครึ่งป้าเหมยนะครับตัวน้อยๆสองตัวนี่ครับแต่ว่าดำภูพานนี่จะเกิดก้อนนะครับเนาะ ดำภูพานนี่เขาเอาได้มาตั้งแต่ อำเภอบัวใหญ่นะครับ จังหวัดโคราชนะครับเนาะตอนนี้เขาก็จะมาพัฒนาอยู่อำเภอเพ็ญเฮานะครับ เพื่อจะให้เจริญเติบโตได้ดี ให้ลูกดกร่างกายแข็งแรงต้านทานต่อโรคภัยนะครับเนาะ นี่กินอาหารเก่งนะครับเนาะ เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่าย ท่านใดที่สนใจลูกพันธุ์นะครับเนาะ เขาก็จะอัพลง <laughs> ขออภัยครับผม <laughs> ท่านใดสนใจลูกพันธุ์นะครับเนาะเขาก็จะลงวิดีโอให้พี่ให้น้องลงเรื่อยๆนะครับพี่น้องก็กดติดตามไว้นะครับเพื่อจะเพื่อจะติดตามว่าลูก เมื่อลูกพันธุ์ คอกนี้นะครับหรือว่าคอกของไร่ดวงดาวนะครับได้คลอดลูกออกมาก็จะได้ แบ่งแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับ หาทางเทือมกับบ่ท่านนะครับผู้อยู่ใกล้เพิ่นก็เอาไปเบิดก่อนนะครับเนาะ พี่น้องก็กดติดตามไว้นะครับผมหรือว่า add ไลน์ add ไลน์เข้าไว้ก็ได้เด้อครับเนาะ ไลน์ ไอ ดี อยู่ที่ เมทีสามสามสามครับผม M A T E E สามสามสามหรือว่าเบอร์โทรศูนย์เก้าห้าเจ็ดเก้าสาม สามหนึ่งห้าสี่ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์เก้าห้าเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสามแปดครับผม อ่า แต่ว่าชุดนี้นะครับ ปุละอีกห้าหกเดือนปุละครับผมก็จะผสมพันธุ์นะครับเนาะ แต่ว่าอยู่ไร่ดวงดาวนี่ออกตลอดนะครับเนาะเดือนสองเดือนออกเดือนเดือนสองเดือนออกนะครับเนาะ มื้อเช้านี้เพิ่นก็ได้มาเอาแล้วครับผมอ่า มื้อเช้านี้เพิ่นก็ บ้านไกลเรือนเคียงเพิ่นก็มันได้มาเอาลูกหมูป่าของเฮาแล้ว เพิ่นคุ้มเอาฮอดแม่พันธุ์ยังวะโอ้ยผมให้ว่าไรเด้อครับ <laughs> แม่พันธุ์เพราะว่าผมเฮาใหญ่ สิได้แบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงเรื่อยอยู่นี่ครับ ก็จะให้เรื่อยกะมันก็บ่มีแม่พันธุ์นะครับเนาะ เฮาก็เก็บแม่พันธุ์ของเฮาไว้ หมูดำภูพานนะครับเนาะ เป็นหมูที่ใหญ่ไว้นะครับเนาะเป็นใหญ่ไว้แต่ว่าหูตก หมูป่าลูกผสมของเฮานะครับ ตัวบ่ใหญ่แต่ว่าร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ เป็นลูกครึ่งเหมยป่ามาแล้วดกต่อดกมาผสมกันนี่ความดกมันจะอยู่ไสนะครับเนาะ <laughs> เฮาก็ติดตามกันไปนะครับว่าจะดกปานใด ผมว่าชุดแรกนี่ บ่น่าจะต่ำกว่า เจ็ดกว่าแปดนะครับท้องแรกนี่เพราะว่า แม่ของนี่ครับแม่ของซุ่มลูกอ่าป้าเหมยนี่ชุดแรกก็ได้หาได้หกนะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นมาเอาลูกหมูกับผมผมถามว่าหมูหมูที่อยู่คอกนะครับได้ลูกจากตัวท้องแรกว่าซั่น ได้ลูกสองตัวเพิ่นว่านะครับ ก็บ่เป็นหยังครับท้องแรกมันก็บ่ค่อยดกนะครับเฮาก็รอรุ่นท้องที่สองนะครับ อีกอย่างการเลี้ยงของเฮานี่อย่าเลี้ยงให้จ้อยเกินไป และอย่าเลี้ยงให้อ้วนเกินไปทำตัวนี้พอดีครับนี่ทำตัวกันๆนี่พอดีบ่อ้วนบ่จ้อยเกินไป เพราะว่ามันมีผลส่งกับ ถ้าเฮาเลี้ยงอ้วนเกินไปมันมีผล ให้ลูกบ่ดกนะครับผมอ่า คือ การให้ลูกบ่ดกนี่ก็ขึ้นอยู่กับการอ้วนด้วยกันนะครับเกี่ยวกันเด้อครับเด้อ เฮาก็บ่จำเป็นที่จะเลี้ยง ให้ลูกของเขา อ้วนเกินไปนะครับเนาะให้หมูเขาอ้วนเกินไป แต่ว่าจากน้อยนี่จะต้องทำการแยกคอกแล้วเพราะว่าหมูใหญ่ลื่นกันหลายแย่งอาหารกันกินนะครับเด้อ ตัวใดกินบ่ทันก็จะจ้อยนะครับเนาะ แต่ว่าต้องดูแลนะครับเวลาให้อาหารนี่ต้องดูแลนะครับเนาะ ตัวนี้ตัวผู้นะครับนี่เด้อเบิ่งหำเบิ่งหำ ตัวผู้ นั่นตัวแม่ครับผมอันนี้ตัวแม่แล้วก็ตัวดำๆเป็นตัวผู้ เมื่อวานนี้ผมก็ได้ถ่ายวิดีโอให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับว่าหมูของเฮาใกล้จะออกลูกแล้วนะครับ ผมว่าบ่เกินอีกสองสามมื้อก็จะออกให้พี่น้องได้แล้วครับเนาะ ผู้ที่เพิ่นมาเอาหมูของเฮามันก็จังสั่งจองตั้งแต่หมูบ่ทันได้ออกนะครับเพิ่นมักนะครับเพิ่นมักเพิ่นมักสายพันธุ์ลูกผสมนะครับบางคนก็มักปลาแท้บางคนก็มักลูกผสมนะครับแต่ละคนแต่ละกลุ่มก็มักคนละอย่างกันนะครับเนาะ หมูดำภูพานนะครับพัฒนามาจาก หมูเหมยซ่านจากประเทศจีนนี่กันครับผมนี่ พัฒนา มาผสมกับหมูคุรุบตะนะครับเนาะ แล้วก็มาผสมกับ เหมยซ่าน ผสมกับปลา ออกมาเป็นดำภูพานนะครับ แต่ผมศึกษาข้อมูลมาบ่ผิดนะครับด้วย ก็ประมาณนี้นะครับผมผสมกันไปผสมกันมา กลายมาเป็นดำภูพานนะครับแถวภาคเหนือนะครับ เพิ่นจะเลี้ยงกันหลายนะครับเนาะ แถวภาคเหนือตามข้อมูลเก่าๆนะครับ เพิ่นก็เอามาเลี้ยงนำบ้านเพื่อเป็นอาหารนะครับอยู่นำภูนำเขานะครับอยู่นำบนดอยนะครับเนาะ เพื่อให้ คนในครอบครัวได้มีอาหารกินนะครับอาหารครบห้าหมู่กินนะครับผม เป็นหมูที่ใหญ่ไวกินเก่ง ร่างกายแข็งแรงนะครับผมอ่านี่เห็นไหมครับสังเกตเบิ่งตัวน้อยของเขานี่สิถูกเบียดด้วยตัวใหญ่เขาก็ต้องทำการแยกด้วยครับเด้อถ้าแม่นเขามีหมูอยู่คอกนี่ถ้ามันใหญ่คนละไซส์นี่ก็ต้องแยกนะครับ ถ้ามันไซส์เดียวกันนี่ค่อยค่อย ค่อยนั่นได้นะครับผมค่อยปล่อยนำกันได้ นี่ตัวแม่ท้องไข่ๆนะครับ หมูป่าของไร่ดวงดาวนะครับเป็นลูกผสมเหมยซานนี่ท้องแรกนะครับได้ห้าตัวนะครับแม่หนึ่งแม่หนึ่งได้หกตัวนะครับผม ซึ่งมันก็ส่งผลดีนะครับให้เห็นแล้วว่ามันก็ดกกว่า ปลาธรรมดานะครับเนาะปลาธรรมดาสองสามสี่ไปอย่างนั้นแต่ว่าของเฮาก็ห้าหกแล้วครับผมถ้าเบิ่งท้องที่สองนะครับเนาะท้องที่สองนี่ผมว่าบ่ต่ำกว่าสิบกว่าอยู่แล้วนะครับผมว่า ตามที่ผู้ใดเขามาคอกของเฮาก็เพิ่นก็ว่านี่ ถ้าลูกแรกประมาณเท่านี้ลูกสองนี่กระดกแน่นอนนะครับเนาะ อ่า อันนี้คอกน้อยๆนะครับเป็นเป็นคอกชั่วคราวอยู่อยู่สานะครับเนาะ อยู่เหงาไผ่ เอาน้ำมาให้กินนะหมูกระดูดเพียงครับผมตรงนี้ก็เป็นแผ่นไม้แผ่นหยังนะครับ แต่ว่าขันเขาเลี้ยงเป็นแผ่นไม้แบบนี้นะครับหรือว่าแผ่นปูนนี่ ถ้าเขาขี่แบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำขี้น้ำเยี่ยวนี่บ่ซึมลงดินนี่ ก็ให้เกิดกลิ่นนะครับผมก็ให้เกิดกลิ่นแต่ว่าขันเขาอยู่แบบนี้ อยู่แบบดินแบบนี้ขี้เยี่ยวก็ซึมลงไปขี้แดดเผาก็บ่มีกลิ่นนะครับเนาะ ผมแนะนำให้เป็นคอกดินดีกว่าแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บนี่จะบ่ขายบ่ค่อยหลายนะครับ เขาก็ต้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้นำนะครับเพื่อเป็ดไก่ของเขาก็มากินขี้เข็บแมงงอด บ่ให้มาใกล้หมูน้อยหมูใหญ่ของเขานะครับเนาะ ขี้เข็บแมงงอดขันตอดหมูนี่เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับเด้อเพราะว่ามันแพ้กันนะครับเนาะบ่ได้ปวดบ่ได้หยังแต่ว่าตายรวดนะครับผม นี่เห็นบ่ครับหมูคนละไส้เนี่ยมันแย่งกันกิน แย่งกันกินแบบนี้คือโอกาส ตัวใดน้อยก็คือน้อยอยู่บ่เท่านะครับ อ่า จังไดก็ พี่น้องนะครับก็ add ไลน์ add เบอร์โทรที่ผมได้ให้ไว้นะครับเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ